เอก่อนมาจะเอก่อน มาจะเอก่อน มาจะเอก่อนเร็วๆ ตื่นเช้ามา97 97เตอเช้าก็ให้ย้ายที่ออกเอียงเขาแต่เบิ่งเด้อคือที่ไปออกรัฐบาลไทยฮะ97 97แต่เช้าๆพุ่นมื้อนี้มันสิพาข่อยไปใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กากาให้คันไหนเนาะบัดนี้เนาะมื้อนี้วันหวยลาวพัฒนาออกนี่เอาแล้ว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  กากาให้ยายคันไหนเนาะบัดนี้เนาะ กากาให้ยายคันไหนเนาะไปไหนเรียกคันไหนให้ยาย เอาเอา กากาคันไหนให้ยาย โอ้ทำไมจอดรถหนุนมาทางนี้ล่ะไปได้บ่ล่ะเราไปทางหลัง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  ไปทางหลัง ไปทางหลังทางหลังมั้ง จะไปทางหน้ามันน่ะ ไปคันไหน ไหนคันไหน ไหนตรงไหนตรงไหน ไปทางไหนตรงไหน โอ้คอลี โอ้คอลีเป็นไรตรงนี้ โอ้ยเจฉีด มันเป็นอะไร กากาน่ะกันคันที่กากาวันนี้คันไหนวะกากากาคันไหนเอา กากากา เอากากาคันไหนเอากากาเอา ตัวไหนไหนยายออกวันไหนยายออกวันไหนเอาบอกยายใหม่ บอกยายใหม่ตัวไหนออก เลขตัวหมู่บ้านนี่ออกแค่มื้อนี้เอาตัวไหนตัวไหน เอามันบอก97เด้แต่ทะเบียนเป็น67ว่ะ บอก97 97ที่เศร้าเหรอ ไหนไหน ก็ดิ โอ้ยตลาดเลยตาไฟได้รูปอ่ะนะ ตาไฟย้ายคือรูปไปยังสั้น ไปไหนไหน โอ้ยเป็นหยัง โอ้ยมันก็ลุบเข้าไปแล้วเนาะโอ้ยเนาะใครเห็ดรูปอ่ะไปดูกากาคันไหนให้บอกยายไปกากาก่อนเลขออกกากาวันนี้เนาะ วันนี้เนาะลาวเด้อเอาลาวเด้อเอาเลขลาวเด้อ ก็ดิอ๋อตรงมันมีเลขตัวเนาะ ไหน ตรงนี้มีเลขสิ เอาไปกอดิกตรงไหนคันไหนออกวันนี้คันไหนออกไปออกไปบอกกอดิกคันไหนออก ไปกอดิกคันไหนออกเอา คันที่ออกวันนี้นะลาวนะเลขเอาเลขลาวนะเอาเลขลาวนะคันไหนออกมีไหม มีคันออกไหม มีคันออกเลขลาวไหม คันไหนออกเลขลาวคันไหนออกเลขลาว ไหนคันไหนออกเลขลาว คันไหนออกเลขลาวไหนเอาเลขลาวเด้ บ่เมียนเถอะที่แล้วสี่อันนี้แล้วมันออกข่อยก็ลืม เอาคันไหนออกเลขลาวเอา ร้านไห้ก็บ่เอาลืมทุกเทียเอา เอาไหนเอา คันไหนออกเลขลาวเอาเลขลาวดิ เอาคันไหนออกเลขลาวเอา โอ้บ่มีสีบ่มีสีคันไหนว่ายังอ้อมซื่อๆว่ามื้อนี้วะ ไหนคันไหนออกเลขลาว บ่มีนะ บ่มีเดียวอยู่นี่บ่มีพะนะ บ่มีเดียวพะนะ เอาคันไหนออกล่ะคันไหนออกไปไปไป ไปบอกไหมคันไหนออกคันไหนออก เอาเลขลาวนะเลขลาวนะ โอ้ยขอกขอกไหนตรงไหนชี้เลยชี้ตัวเลขเลย คันไหนออกเอา บ่มีคันออกดิคือยังอ้อมอยู่บ่เอาจะคันวะ ตรงนั้นแมวไปข้างหลังมันไปข้างหลังมัน โอ้ยผู้ใดมาจอดรถขวางไปจังซี่โอ้ยมันจมลง มันจอดขวางไปข้างหลังไปข้างหลังมันไปข้างหลังมัน ไม่ต้องไปข้างหน้า ไปข้างหลังมันดีกว่าไปข้างหลังมัน ไปข้างหลังมันตัวนี้เดินไปไม่ได้ มันจอด เอากากากาใหม่ดิ โอ้ยคันใดมักคันไหนเราออกเลยเนี่ยมั้ย ออกอย่างเด้อปะนี่ออกหมดเลยเนาะเนี่ยออกลาวออกไทยปะนี่ กากากาละถือใจละแม่นโลดละเอาเถอะคันนี้ถือใจถือใจคันเดียวว่ะ จอดอยู่ดีถือใจคันเดียวถือใครคันน้อยๆเอาไป พากลับ สำรวจรอบแล้วไป เออกากากา เออ ไหนตรงไหนกากากาตรงไหนกากากา เออกากากาก็ว่ากากากานี่เลขออก <laughs> สุดเทีย โอ้ยน้องนาละมุดออกแท้ละงวดนี้ที่ออกมือนี้ตะบูเตีย กากากาไปนะไปไปไป ไป ไปไป ไหนล่ะ เรียนออกอีกละ มาเรียนอ่อนขั้นนี้กันขั้นนี้แหละเอา กากากาสองขั้นนี่ถือใจแห้งมันเลขตัวเดียวกันเลย ไหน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  ไหนไหนกากากาข้างไหนอีกกากาข้างไหนอีก เอากากานะ กากาข้างไหนคันเดียวนั่นแหละ กากาคันไหนเอา ไม่เอาเว้ย กากาคันเดียวคันนี้เอากากาไหม โอ้ยเหรียญกับไผ่วุ จักเหรียญกับไผ่วุนั่น เอาคันไหนเนี่ยเอาคันไหนเนี่ยเอา โอ้ สองคันนั่นแหละ มักสองคันวันนี้มักสองคัน บอกข่อย97แต่มา476ใส่ในนี่รถมันบ่มีรถคัน97แล้วว่ะ บอก97แต่มา476ว่ะ เพราะว่ามันมีรถคัน97จะคันไป มันได้คัน76มันจะกลับหัวติ ไปไปกลับปะ คันในกากาคันในกากา จะไปไหน จะไปไหน ก็ไก่อะไรเนาะ ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกกลับคืนกลับคืน